สวัสดีค่ะ ทักทายกันก่อนนะคะ เรียนคลิปภาษาอังกฤษกับ KruYing Nvc นะคะ คลิปนี้เราก็จะเรียนเป็นเกี่ยวกับการอ่านคำศัพท์ การนับเลขนะคะ ก็เป็น big numbers นะคะ ก็คือเป็นจำนวนเยอะๆนะคะตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึงล้านเลยนะคะสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา หรือว่าผู้สนใจทั่วไปนะคะ ตัวเลขเหล่านี้ก็จะสามารถบอกถึงราคาของสิ่งของนะคะหรือถ้าเป็นนักบัญชีก็จะสามารถอ่านตัวเลขที่เป็นการบอกจำนวนในบัญชีได้นะคะ หรือในแง่ของการใช้ภาษาอังกฤษก็คือการบอกราคาสินค้านะคะ เราเริ่มจากจำนวนพันก่อนนะคะ พันเรียกว่า thousands นะคะ one thousand two thousand three thousand four thousand five thousand six thousand seven thousand eight thousand nine thousand Read number เราฝึกอ่านตัวเลขนะคะ one thousand one hundred and ten four thousand three hundred and seventy six thousand five hundred and ninety-nine nine thousand eight hundred and forty-two แบบฝึกหัดนะคะ ให้เราเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่เฉลย แต่ว่าให้ผู้เรียนได้ลองเติมคำที่หายไปดูนะคะ อ่ะ ข้อแรก two thousand six hundred and thirteen ค่ะ ต่อไปค่ะ five thousand nine hundred and forty ต่อไปค่ะ seven thousand seven hundred and eighty-five nine thousand three hundred and twelve Read and match แบบฝึกหัดนะคะ อ่านและจับคู่ค่ะ ก็ให้ตัวเลขมาแล้วให้เราจับคู่ สังเกตง่ายๆ ตัวเลือกแรกเลยเราก็ต้องดูเลข ห้า ก่อน ห้า ก็ five ใช่ไหมคะ มี ห้า สองตัวเนาะ มี five four seven four five seven อ่ะมาแล้วทุกข้อนะคะ เริ่มจากข้อแรกเนาะ five คำตอบคือข้อนี้เลยนะ five thousand and thirty-six ค่ะ ไปค่ะ ข้อนี้นะคะ ก็ต้องเป็น four ขึ้นก่อน อ่า four thousand seven hundred and thirty ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นด้วยเลขเจ็ดนะก็ต้องเป็น seven ลองดูข้างในด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเลือกคำตอบ ข้อไหนคะ อ่า เฉลยเลยนะ seven thousand three hundred and nine ค่ะ ไปค่ะ four อือฮึ four thousand one hundred and eighty-five ไปข้อนี้ก็ต้องเป็น five five thousand four hundred and seventy และข้อสุดท้าย seven thousand nine hundred and twelve ต่อไปเป็นหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นภาษาอังกฤษจะไม่มีคำว่าหมื่นโดยตรง เราก็จะใช้อาศัยเป็นหลักพันค่ะ เป็น eleven thousand สิบเอ็ดพันนะคะ ถ้าเห็นคอมมาตัวนี้เราก็อ่านว่า thousand เนาะ twelve thousand thirteen thousand fourteen thousand fifteen thousand sixteen thousand seventeen thousand eighteen thousand nineteen thousand ก็ง่ายๆนะคะ คอมมาตรงนี้ก็คือ คอมมาตัวนี้แรกเลย เราก็จะอ่านว่า thousand นะคะ ten thousand อ่า ยี่สิบพันก็คือ twenty thousand thirty thousand forty thousand fifty thousand sixty thousand seventy thousand eighty thousand ninety thousand ค่ะ นี่ก็คือหลักหมื่นนะคะ Read number ฝึกอ่านนะคะ อ่า เราก็ต้องดูตัวแรกก่อนเนาะ ตรงนี้มาเลย มาด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้อ่านว่า thousand eleven thousand three hundred and fifty อ่า ตรงนี้ก็คือ twelve thousand and twenty-seven อันนี้ก็คือ fifty-five thousand eight hundred and ninety-nine อ่า นี่ก็คือ sixty-nine thousand and seventy-four แบบฝึกหัดนะคะ exercise อือฮึอันนี้ก็คือปึ๊บ มาแล้ว twenty-five คอมมาแรกค่ะ twenty-five อืม three and forty-two nine seventy ค่อยๆเลื่อนไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายไม่มีอะไรให้เลยนะคะ ค่อยๆให้ปล่อยให้ทำเองทีละนิดละนิดนะคะ อ่ะ เราเติมก่อนข้อแรกนะคะ มาเฉลยเลยละกันนะคะ twenty-five thousand three hundred and eleven forty-two thousand nine hundred and forty-five seventy thousand eight hundred and ninety-nine ninety-three thousand five hundred and sixty-seven หลักหมื่นนะคะ ต่อไปค่ะ read and match read and choose thirty thousand four hundred and twenty เลือกดูนะคะ for thirty thousand four hundred and twenty ได้แล้วก็เขียนลงในกระดาษไว้ก็ได้นะคะ ข้อหนึ่งเราตอบข้อ A B C หรือว่า D ข้อสองนะคะ fifteen thousand and sixty-nine ข้อสามค่ะ forty thousand three hundred and one ข้อสี่นะคะ ninety-eight thousand seven hundred and forty-five เลือกคำตอบไว้นะคะ เขียนไว้ในกระดาษ หรือลงสมุดนะคะ เฉลยนะคะ ข้อหนึ่ง thirty thousand ตอบคือข้อนี้นะคะ four hundred and twenty สองนะคะ fifteen thousand คำตอบคือข้อ A fifteen thousand and sixty-nine ไปค่ะ ข้อสาม คำตอบคือ forty thousand forty thousand three hundred and one นะคะ ข้อสี่ค่ะ ninety-eight ninety-eight ก็จะมีข้อนี้นะ ninety-eight แล้วก็มาดูตัวหลังนะคะ forty-five คำตอบคือข้อ D นะคะ ต่อไปเป็นหลักแสน หลักแสนก็จะไม่มีตัวเลขโดยตรงนะคะ ก็อาศัยหลักพันเช่นกัน อันนี้เลย นี่ก็คือ one hundred แล้วก็นี่ก็อ่าน thousand อาศัยคำว่า thousand นะคะ two hundred thousand three hundred thousand four hundred thousand five hundred thousand six hundred thousand seven hundred thousand eight hundred thousand nine hundred thousand ค่ะ ก็จะอาศัยยังยังอาศัยหลักพันอยู่นะคะ คอมมานี้ก็คือ thousand นะคะ ส่วนด้านหน้าก็อ่านตามนี้ read number ฝึกนะคะ ฝึกอ่าน one hundred and fourteen thousand one hundred and ten เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เป็น eight hundred forty thousand นะคะตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มานี้ แล้วก็ thousand แล้วก็มานี้ three hundred and fifteen seven hundred sixteen thousand five hundred and ninety six hundred thirty thousand two hundred and seventy-eight แบบฝึกหัดนะคะ exercise one one twenty-five ปึ๊บ and three ปึ๊บ hundred twenty hundred and seven อ่า one hundred นะคะหนึ่งร้อยมาแล้ว twenty-five thousand and three hundred ค่ะได้เลยค่ะ four hundred twenty thousand eight hundred and ninety-five seven hundred three thousand คอมมานี่คือ thousand นะคะ eight hundred and nineteen nine nine hundred eleven thousand and thirteen อ่านแล้วก็เลือกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ eight hundred four thousand and fifteen ตัวเลขไหนเอ่ย eight hundred four thousand and fifteen อย่างนี้ดูตรงแค่ fifteen นี้ก็จะตัดตัวเลือกออกได้แล้วนะคะ one hundred twelve thousand two hundred and ten อืมจริงข้อสอบแบบนี้ก็บางตัวก็จะตัดออกได้นะคะ one hundred twelve thousand and two hundred and ten seven hundred forty thousand and thirty-five two hundred sixty and three hundred อ่า two hundred มันจะมีผิดนะคะ two hundred sixty thousand อ่าขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นจุดที่พิมพ์ผิดนะคะ ก็ข้อนี้เลยเนี่ย two hundred sixty thousand ตก thousand นะคะ three hundred and eleven นะคะอ่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตัวเลขเยอะก็เลยงงๆนะคะอ่าข้อหนึ่งตอบข้อ A นะคะ จริงๆเดาจากตรงนี้ก็ได้ fifteen ก็จะมี fifteen สองข้อ แล้วก็มาดูตรงนี้ eight hundred four thousand four ตรงนี้เลยนะคะ ข้อสอง one hundred twelve thousand three hundred ten ก็ข้อนี้นะคะ ข้อสาม Seven hundred and forty thousand and thirty-five. Two hundred sixty thousand three hundred and eleven. ต่อไปหลักล้านเลย one million, two million, three million, four million, five million, six million, seven million, eight million, nine million. Eleven million, twelve million, thirteen million, fourteen million, fifteen million, sixteen million, seventeen million, eighteen million, nineteen million. Read number หัดอ่านนะคะ ก็จะให้เรียนรู้เฉพาะถึงแค่ล้านนะ ยังไม่ถึง billion นะคะก็ยังไม่เห็นความจำเป็นต้องใช้เนาะ แต่ million นี่ก็หัดอ่านไว้นะคะ เผื่ออ่านตัวเลขทางบัญชีอะไรต่างๆนะคะ หรืออ่านราคา ราคาบ้าน ราคารถ อะไรพวกนี้ที่เป็นของมูลค่าเยอะๆนะคะ two million three hundred thousand and one hundred นะคะ ตรงนี้เราก็อ่านว่า million นะคะ two million ตรงนี้ก็อ่านเหมือนเดิมก็คือ three hundred แล้วก็ตรงนี้ก็คือ thousand คอมมานี้ก็คือ million คอมมานี้ก็คือ thousand ค่ะ eleven million three hundred twenty thousand four hundred and five sixty-seven million five hundred thousand three hundred and ninety seventy million two hundred seventy-eight thousand and ten. อ่า แบบฝึกหัดนี้นะคะ ฝึกฟังนะคะ ก็จะมีข้อ A นี่ข้อ A ดูเซตนี้นะคะ ก็จะอ่านหนึ่งข้อ ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ อ่านแค่ข้อเดียว เราฟังแล้วเราก็กากบาทลงไปนะคะ อาจจะเขียนตัวเลขตามเลยก็ได้ ลงในกระดาษของเรา แล้วเราค่อยมาฟังเฉลยพร้อมกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อ A eighty-three thousand two hundred and fourteen A eighty-three thousand two hundred and fourteen B two hundred nineteen thousand one hundred twenty-nine two hundred nineteen thousand one hundred twenty-nine. Column C one hundred fourteen thousand three hundred forty-four. D Column D four hundred seventy thousand three hundred sixty. Column E six hundred sixty thousand six hundred fifty-six. อ่ามาเฉลยพร้อมกันนะคะ Column A eighty-three thousand two hundred fourteen ก็คือข้อนี้เลยนะคะ ไปค่ะ ข้อ B two hundred nineteen thousand one hundred twenty-nine คำตอบคือข้อนี้นะคะ ไปค่ะ Column C one hundred fourteen thousand three hundred forty-four ตอบคือข้อนี้เลยนะคะ ข้อ D four hundred seventy thousand three hundred sixty ข้อนี้เลย E six hundred sixty thousand six hundred fifty-six ข้อนี้นะคะค่ะดูเหมือนตัวเลขเยอะๆนะคะ แต่จริงๆ ถ้าจับหลักบางตัวได้ ก็ถือว่าเราสื่อสารได้นะคะ แล้วก็มองภาพรวมออกค่ะฝึกบ่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ การนำตัวเลขเหล่านี้ไปใช้นะคะ ข้อหนึ่งเลย How long is KruYing River? How long is Khong River? แม่น้ำโขงยาวแค่ไหนนะคะ นี่คือตัวเลขอ่าเราอ่านแล้วก็เลือกคำตอบเลยนะคะ Number two, how much is the diamond ring? ราคาของ diamond ring ตัวนี้นะคะแหวนเพชร นี่คือตัวเลขราคาอ่านะคะเราเขียนในกระดาษ เพื่อที่เราจะได้ เราเข้าใจจริงไหมนะอ่านแต่ละข้อแล้วนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือคำตอบใช่ไหมคะ ต้องเป็น four four อะไรคะ four thousand อ่า มีสองข้อ four thousand three hundred อ่า three hundred มาละ three hundred เหมือนกัน and fifty นะคะ อันนี้ fifty เนาะ อันนี้ fifty นั่นคำตอบคือข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ อันนี้ก็คืออะไรฮะ twenty-three thousand เอามาดูก่อน อ่า twenty-three thousand มาแล้วสองข้อ ข้อนี้กับข้อนี้ one hundred อ่า ใช่ one hundred มาแล้ว and fifty คำตอบคือข้อ B นะคะเราต้องแม่นเนาะ แม่น fifty นะคะ แม่น hundred thousand นะคะ thirty-three twenty-three thousand one hundred and fifty อันนี้จะเป็นในแนวหลักหลักหลักแสนไปละนะคะ ไม่ใช่หลักหมื่น ไปค่ะ ข้อสาม How much is the house? โอ้วันล้านเลยนะคะอ่ะ ดูซิ เป็นข้อไหน How much is population in Thailand? ประชากรนะ population แปลว่าประชากรนะคะ อันนี้คือจำนวนนะคะนะอ่านดูดีๆนะคะ เขียนคำตอบไว้ในกระดาษ ข้อสาม อันนี้คือ four billion เอามาแล้วทุกข้อ four million หมด five อะไรฮะอันนี้ five five hundred five hundred อะไรด้วย five hundred thousand ตอบคือข้อ D นะคะ five hundred thousand ก็ยืมมาคอมมานี้ก็คือ million คอมมานี้คือ thousand นะคะ ไปค่ะ ประชากร seventy-six seventy-six อะไรเอ่ยอ๋อโทษทีค่ะ sixty-seven โทษที sixty-seven มีอยู่ข้อเดียว คำตอบคือข้อนี้นะคะอ้าวหวังว่าผู้เรียนคงจะมีความเข้าใจในเรื่องการอ่านตัวเลขนะคะ หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และก็หลักล้านนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนและก็ผู้สนใจทั่วไป ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ